สวยงามเลยพี่น้อง ต่างประเทศกะคนหนึ่งนี่ห้าร้อยบาทเดี๋ยวพี่น้อง ค่าเข้าไปอ่าชมวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนาะ ถ้าแต่จังโมงจ้า
มาครั้งหนึ่ง
เจ็ดโมง
อยู่ในดวงใจ
เอ่อสบายดีพี่น้องมามาพบกับบ่าวสุขสันต์Travel เนาะอ๋อในอีพีนี้ก็คือ เรากำลังจะเดินทางไปวัดพระแก้วพี่น้องเมื่อคืนนี้เราพักอยู่โรงแรมอย่างก็ซินเนมอนบ่ซินเนมอนอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะอ่าในเช้ามื้อนี้เนาะเราก็กำลังจะไปอ่าวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆแต่ว่าตอนนี้เจ็ดโมงสามนาทีแล้วรถน่าจะติดอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งกัน ทีมงานสาวลาวบ่าวไทยพี่น้องเนี่ยครบทีมเลย เดี๋ยวพี่น้องเขาก็เกี่ยมเข้าไปท่าอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าท่ารถตู้มาครับอีกจังน้อยพี่น้องแต่ว่าป้าบ่สุกรู้สึกว่า นักท่องเที่ยวจีนนี่หลายได้พี่น้องอ้าย โรงแรมตัวนี้นะพี่น้อง ห้องอาหารนั้นสองห้องเนาะคนกันหลาย เลย
บ้านเจดีย์ โอ้สาวนาฮี งามดีเสียงหวานอินอ้อย ได้ฟังหัวใจเลื่อนลอย หลงคอยห่วงหาแต่นาง ขอฝากหากไว้ ในหัวใจของน้องแอวบาง ถ้าหากสาวใดยังว่างสวยเปิดทางให้อ้ายได้บอก โอ้นวลละออ หวังสร้างก่อกับความฮักเฮา อยากมาอยู่เคียงน้องเจ้า หวังมาเข้า ห่มให้ไทยนา อยากมาห่วมสร้าง ดำนาแสงและทางหน้าปี ขอเพียงแต่น้องคนดี ป่านี้ สงสารอ้ายแน่
ได้พี่น้อง ตอนนี้เรากา มาฮอดแล้วเนาะมาฮอด มาฮอดอ่า ใกล้ๆวัดพระแก้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือสนามหลวงครับสนามหลวง ป้าพี่น้องหากะลงใต้ดินลงมาเนาะก่อนสิขึ้นไปอ่าเข้าไปวัดพระแก้วพี่น้อง สันใต้ดินมาเทือกก้อนหันบ่ได้ลงพี่น้องตอนนี้จะเป็นห้องน้ำยิงแล้วก็ห้องน้ำชาย อ่าพี่น้องเราก็ขึ้นมา เกี่ยมเข้าไปแล้วเนาะแต่ว่าช่วงอ่าหน้าด้านนี้อ่า มันจะบ่ให้ถ่ายรูปพี่น้องเดี๋ยวเราไปพบกันข้างในเลยเนาะพี่น้อง ได้พี่น้อง ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาภายในวัดแล้วหาการซื้อตั๋วมา อ่าคนต่างประเทศนะพี่น้องเนาะคนต่างประเทศกะคนหนึ่งนี่ห้าร้อยบาทเด้อพี่น้อง ค่าเข้าไปอ่าชมวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้พี่น้องตอนนี้เราก็เข้ามาทางในแล้วเนาะ เข้ามาทางในแล้ว ภาพศิลปะเนาะพี่น้อง ศิลปะ แต่ว่าบ่สุกก็ยังบ่ทันรู้ว่า แบบว่าความหมายอันที่ว่าเพิ่นเพิ่นแสดงนี่เนาะว่าเป็นอะไร นักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนพี่น้องหลายขนาด ถ้าสงสัยแถวนั้น ได้พี่น้องเราก็มาฮอดแล้ววัดพระแก้วเรา เข้ามาในเนาะในอ่า ไป ออกไปทางนี้ไปไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ก่อน พี่น้อง ป๊าบเทื่อก่อนBaoSukมากับคนหลายแบบนี้เลยพี่น้องตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยเนาะแต่ละมื้อนี่ คนหลายขนาดเลย พี่น้อง สักการะบูชา ไปเดี๋ยวเราทานก่อนเนาะ ทาน พ่อต้องใส่มาก่อนเนาะ กำลังมา เลย ตอนนี้BaoSukก็ขึ้นไปกราบอ่าองค์พระแก้วไว้แล้วพี่น้องอ่าแต่อยู่เทิงเพิ่นจะบ่ให้ถ่ายรูปพี่น้องแต่ว่าถ่ายอยู่ทางหน้านี้อ่าออมนี่ก็เพิ่นก็ให้ถ่ายอยู่พี่ถ่ายรูปแต่ทางทางนอกเนาะทางในเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ถ่ายไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปรอเบิ่งอ้อมอ้อมบริเวณนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าอั่น อ่าเป็นอะไรมาเมื่อก่อนมาเมื่อก่อนก็BaoSukมากะ ฟ้าวหน่อยหนึงพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้ไปเลาะอ่าอ้อมบริเวณนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปอ่าเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสแหน่หลายหลาย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเรามาเลาะโซนนี้เนาะเมื่อก่อนBaoSukก็บ่ได้มาไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า โซนนี้พี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้อง อืม กะ BaoSook มา เทื่อนี้ก็ คนหลายคือเก่าพี่น้องบ่รู้ว่าคนมาแต่ไสเนาะที่ว่า บ่ว่าจะเป็นชาวจีนหรือว่าชาวอ่าแบบฝรั่งเนาะบ่ว่ามาจากประเทศใดพี่น้อง คนหลายหลาย เต็มแต่คนพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเลาะโซนนั้นกันต่อ เด้อพี่น้องโซนนี้ก็จะเป็นเพิ่นนะ รูปศิลปะเนาะ นั้นมันน่าจะมีเรื่องราวเนาะเรื่องราวที่ว่า แต่ละรูป
对，然后那个是神，天神，然后呢下来，下来，你看这个人降服他了。
ไปนะครับไปเลาะโอ้ยาวๆไปพุ่นแล้วก็โค้งไปทางนั้นอีกพี่น้อง ไปเลาะโซนนี้กันต่อเนาะ
There you see they hang the bell. They hang the bell. You see the bell? See all the bells? The leaf? Yeah, the leaf is actually compared to the body.
เต็มไปเลย
But the idea why they hang
สวยงามเลยพี่น้อง อ่าโซนนี้พี่น้อง โซนนี้ สวยสวยพี่น้อง
แม่นบ่ลูกเจดีย์ทองบ่ อ๋อ
อืม เราข้ามมาโซนนี้เนาะโซนนี้ก็จะเป็นโซนพระราชวังพี่น้อง เด้อพี่น้องสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างกะลานะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาหยังคุมไว้แต่พี่น้องเรากลับมาฮอดแล้วโซนพระราชวัง สวยงามขนาดเลย เบิ่งเบิ่งเรือBaoSuk <laughs> เรือล้านเรือไหล พี่น้องโซนนี้ก็เป็นอ่าโซนพระราชวัง เมื่อยบ่ท้องไส้
อืม
เมื่อยบ่
ทางหลังทีมงานมาแล้ว แต่หายไปไปแล้ว
อืมเป็นจั่งใดมาเที่ยวซุนี้เป็นจั่งใดคักบ่
เขามาไวโพส
มาครั้งแรกแม่นบ่
ฮ้อน
ขึ้นยนต์ครั้งแรกแม่นบ่
ฮ้อน
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเนาะเพิ่นบ่ตื่นเลยพี่น้องเพิ่นบ่ตกบ่ตื่นเบิ่งเรือBaoSukเรือล้านเรือไหล <laughs> ฮ้อนแรงพี่น้องช่วงนี้ก็ประมาณสิบอ่า เท่าไหร่วะประมาณสิบโมงบ่ ประมาณสิบโมงเนาะ เบิ่งกันซะก่อนพี่น้องก่อน โอ้แม่นแท้ๆสิบโมงยังอีกห้านาทีฮอดสิบโมง พี่น้อง พี่น้องโซนพระราชวังไปทงไส้เดี๋ยวเราอ่ายืนท่าอันนั้นก่อนท่าทีมงานเข้ามาก่อน
ใช่
ลงไส้ แต่พี่น้อง อ่าโซนนี้ก็จะเป็นหอแสดงพิพิธภัณฑ์นะพี่น้องเนาะอ่าโซนนี้มื้อมื้อก่อนBaoSukเข้าไปนี้มีการแสดงหลายๆมีหลายๆอย่างพี่น้องที่ว่าเก่าแก่ตั้งแต่ เจาะเสียมอิหยังต่างๆเลยพี่น้องแต่ว่าอยู่ในอ่า อ่าคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปก่อนBaoSukเข้าไปแต่ว่าเพิ่นจะบ่ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพี่น้องก็มีแต่เราเข้าไปเบิ่งได้พี่น้อง โซนนี้เนาะโซนนี้ก็แสดงอ่าเป็นโซนแสดงปืนใหญ่พี่น้องปืนใหญ่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีพู้นแหล้วพี่น้อง เต็มเลยโซนนี้เนาะ ไปเอาไปเบิ่ง
อ่าอยู่บน
เอ้ยสาวจอย พี่ตั้ม เด็กพี่น้อง ปืนใหญ่ เต็มเลย แล้วก็ ข้างในเนาะพี่น้องเนาะข้างในก็จะยาวเข้าไปนั่นเลยพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง ปืนใหญ่เนาะปืนใหญ่สมัยก่อนก็คือ เพิ่นจะ เอาเอามือนะพี่น้องเอามือยัดเข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็ ยัดเข้าไปเลยเนาะทางนั้นแล้วก็เอาเอาลูกปืนนั้นยัดเข้าไป มันก็จะมีจะมีบ่อนแหย่แหย่สนวนแล้วครับจูดวันนี้มันก็บุ้มไปเลยพี่น้อง ไป ในพี่น้องตอนนี้ก็ BaoSook เนาะกับทีมงานการย่างออกมานอกเกี่ยมออกจากวัดพระแก้วเนาะเนาะพี่น้องเนาะอ้ออากาศร้อนแฮงพี่น้องแต่ว่าก็คักเนาะคนหลายหลายเป็นไงคุณพี่เป็นจังได
<laughs> ม่วน
ร้อนแฮงเนาะ
ม่วนเฮ้อคัก
เลย คักขนาดเลย
คักอยู่แล้ว
<laughs> เหงื่อเต็มเลย
เฮียเต็มบ่เป็นหยัง ซักได้
<laughs> ได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอ่อมาวัดพระแก้วกะBaoSook กะขอจบคลิปกันนะพี่น้องเนาะอ่าขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมพี่น้อง สบายดีเป็นไงทุกไซ
ยังแขวยัง